อ่ะโอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะจ๊ะกำพบกันอีกครั้งกับกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้าพี่จ้าพี่จ้าวันนี้เราอยู่กับเกม Lucky Neko แมวเหมียวเอยเตยใจนะสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะหลังจากที่ไม่ได้เจอแมวมาสักช่วงเวลาหนึ่งอะ มากับทุน200บาทนะขอ bet 10ไปก่อนกดเองแบบลองสนาม อ่ะเทอร์โบกับ30ไปเลย นะ bet 10 บาทเปิดเทอร์โบแล้วก็30 auto ไปเลย auto 30 ครั้งไปเลยนะ โอ้โหหลังจากเราไม่ได้เจอเหมียวมานานอ้าว ไม่ได้เจอนานก็มาเลยสิจ้า A อีกอู้ ทั้ง A ทั้ง10เอา Y อีก อ้าว Y อีก K ไปทั้ง K ทั้งพัดเลยทีเนี้ยอ่ะ Q ไหมไม่ Q นะโอ้โหเสียดายจัดเลยจ้าพี่ เสียดายจริงๆนะ โอ้โหโอ้โห390แม่ เพิ่งเริ่มเองมาเลยมาเลยจ้าเพิ่งเริ่มก็มาเลยพี่ เพิ่งเริ่มก็มาเลยอ้าวได้มาอีก72นะ แต่แมวนี่มันน่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือแบบ อีอะไรอะชนะในรางวัลก้อนโต mega win มันมาบ่อยเกินแบบมาบ่อยอะรำคาญขี้เกียจรอค่ะแต่ถามว่าดีไหมดีจ้าดีมาเลยมาบ่อยๆเด้อ นะจ๊ะสำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่หรือว่าผู้ชมใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เดิมเลย mega-game.cc คุณพี่อ้าวฮัลโหลเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไร อ่ะ อู้คูณ6คูณ6คูณขาฮัลโหล งงนะ อ่ะ อยู่กันที่เดิม mega-game.cc นะตาม Lucky All Time กลุ่มมหัศจรรย์กันเหมือนเดิมใครสนใจที่จะแบบว่าอยากรู้ช่วงเวลาในการแตกหรือใดๆนะจ๊ะสามารถ add ไลน์มาได้ที่ตามลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวจะแนะนำกันให้เป็นอย่างดิบอย่างดีละอ่ะ ไปเลยจ้า หมุนไปอีก bet 10 บาท auto 50หมุนไปเลยอู้ คูณมาแต่ละทีก็จุกเหมือนกันนะ จุกเหมือนกันนะ ได้ไหม โอ้โห วันนี้มาแบบทุนน้อยนะทุน200เพิ่งเติมไปเลยนะกินข้าวเสร็จก็มาใส่กันเลย โอ้โหไม่ต้องทำอะไรกันละ อะไรนะ จิบจิ้ว เอคูณ2อีกเอ้า อะไรอีกไหมล่ะ โอ้โห แต่ก็เล่นมาสักพักหรือยัง ความรู้สึกเหมือนเล่นมานานแล้วอะ นะ โห bet น้อยก็ต้องนี่แหละไต่นานหน่อยใช้เวลานานหน่อยนะ แต่ก็ดีอยู่มันแบบ มันไม่หมดเร็วไงแบบ ใช้เวลาอยู่กับเกมนานๆมันก็ทำให้แบบว่าเหมือน อัตราเปอร์เซ็นต์การได้เราเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่าหนูไม่ได้คิดหนูคิดไปเองปะไม่รู้แต่ความรู้สึกหนูแบบถ้าเราอยู่กับเกมนั้นนานๆอะไรเงี้ยมันแบบมีแบบอัตราที่จะเข้า free game นะพอเข้า free game ก็มีอัตราการจ่ายซึ่งก็ตามฟรีอีกทีนึงแหละว่าจ่ายไม่จ่ายเดี๋ยวนี้เดาใจกันยากเหลือเกินบางทีก็จ่ายบางทีก็ไม่จ่ายคุณพี่ปวดหัวปวดประสาทงง จริง อ่ะโอ้โห ไม่ห่อสาหร่ายช่องแรกให้เลยอะแม่ แม่ไหวปะเนี่ย อู้ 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 scatter 5ตัวเลยนะเลิศดีไปเลย ไปนี่ นี่นี่ นี่ คูณ4อีก10ครั้ง คูณ6จะจ่ายไหมวะ จะจ่ายไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ปะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงดิ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ฮัลโหล ลุ้นไม่ไหวแล้วอ่ะคูณ14อ่ะ คูณ14อ่ะคูณ18คูณ18แต่ว่าเงียบมากเลยนะ เดี๋ยวโอ้มาอยู่มาอยู่ อ่ะ ได้กลองไป1แมตช์675 บาทจ้าแม่ สาว เตางอย เอาคูณ20ไป ยังไงล่ะเอาสลายก็เล็กเอ้าเค นี่นี่อะไรอีก นี่ นี่10ได้ไหม คิว อะไรลง โอ้730จ้ายังได้อยู่เด้อยังได้อยู่อ่ะ คูณ22คูณ22 2ครั้งสุดท้ายมาขอหน่อยเหอะนะ ขอหน่อย เฮ้ยเสียดายเอว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคูณ24จบกันไปที่ 1,468 บาทสำหรับฟรีเกมนะอ่ะ เราไปลุ้นกันต่อ ไปลุ้นกันต่อมาไหม มาอีกไหม ไม่มาเลย ช่วยนะคะเอาเจ อู้ เอา โอ้ นะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใจมันยังไปอยู่อ่ะ อีกนิดนึงได้ปะ เนาะอีกนิดนึง ไป เลย ไอ้ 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 เอ้า จบ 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 จบไหมล่ะจบไหมล่ะจบไหมล่ะอีกไหมอีกไหมเอ้ย ไม่มาต่อนะ375 บาทนะ นี่คงจะเป็นสุดท้ายละอ่ะ ดีกว่าหลุดไปมากกว่านี้นะเดี๋ยวไปไกลกว่านี้อ่ะ สำหรับวันนี้เรามาสรุปเกมกันเลยจ้านะจ้าสำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับ Lucky Neko กับช่องกระเทยไม่เคยขาดทุนคุณพี่จ้าสำหรับใครที่กำลังชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กันได้เลยนะ อ่ะวันนี้ก็มากับทุน200 บาทนะจบกันไปที่ 1,533 นะได้กำไรมาประมาณ 1,300 ปะ1333โดยประนะจ๊ะเข้าฟรี1ครั้งนะเป็นฟรี12 10เข้าฟรี1รอบอ่ะ12 ครั้งได้ scatter 5ตัวนะก็ถือว่าแบบ ปัวอยู่ก็จ่ายอยู่นะ อ่ะสำหรับใครที่อยากที่จะเล่นนะจ๊ะก็เดี๋ยวไงทิ้งช่องทางไว้ให้ด้านล่างเลยแต่ว่าก็ขอเตือนว่าต้องเล่นอย่างมีสตินะจ๊ะใช้สติในการนำทางชีวิตสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าพี่บ๊ายบาย